สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำกาแฟนะครับ ของ The Summer Coffee นะครับ ตัวนี้นะครับ ชงกับนมนะครับ เราจะมา mix กับนมนะครับ เรามาดูกันนะครับ วันนี้จะบดกับ kingriderk มันก็ได้จะบดเอสเปรสโซ่ สี่สิบ คลิก นะครับ แล้วก็จะสกัด กาแฟด้วยเครื่องนี้ นี่ staresso SP สามร้อย ไปชมกันเลยครับ เอ่อนะครับ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆนะครับ มีใครเป็นหรือเปล่านะครับ kingriderk เค สี่ ครับ เค โฟร์ ตัวนี้นะครับ ศูนย์คลิกนะครับ มันไม่ตรงนะครับ เพื่อนๆคนไหนรู้วิธีทำให้ศูนย์คลิกตรงนะครับ ช่วยคอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะครับ ของผมมันถอยไปไกลมากเลยครับเนี่ย เกือบครึ่ง ผมใช้วิธีจำเอาครับตอนนี้ ถ้า สี่สิบ คลิกผมก็ปรับไปที่นี่ครับ สี่สิบ นี่ ใช้ตรงนี้ครับ สี่สิบ คลิกของผม จะล้นๆหน่อยครับ ใครรู้วิธีปรับศูนย์คลิกที่ตรงกับเลขศูนย์นะครับ ช่วยคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ เริ่มกันเลยครับ ผมใช้ กาแฟ สิบแปด กรัมนะครับ แปด กรัม เดี๋ยวเรามาเริ่มบดกันเลยนะครับ ผมจับเวลาไปด้วยนะครับว่า กี่วินาทีนะครับ
ตัวนี้จะบดนุ่มมากเลยนะครับ จะออกแรงเยอะนิดนึงครับ เพราะว่าเฟืองมันใหญ่ เฟืองขนาด สี่สิบแปด มอมอ ครับหมดแล้วครับ ใช้เวลาไป สามสิบเก้า วิ สี่สิบ วิ
ก็จะละเอียดประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเทให้ดูนะครับ นี่นะครับ ละเอียดมาก บดเร็วด้วย มีเกลี่ยด้วยแหละนี่ แบบนี้ หน้ากาแฟก็จะเรียบเนียนสวยประมาณนี้ครับ ผมใช้ เอส พี สามร้อย แบบเดิมๆนะครับ เดี๋ยวเราเติมน้ำร้อนนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร นะครับ จะมีขีดบอกไว้นะครับ น้ำร้อนได้แล้วครับ ตอนนี้ปิดแก๊ส ขาตั้งครับ ผมก็ทำขึ้นมาเองครับ ดี ไอ วาย จากไม้พาเลทนะครับ ของเก่านะครับ มาเจาะรูเป็นขาตั้งนะครับ จะใช้ขาตั้ง เดิมๆก่อนนะครับ ที่เขาให้มา ตัวนี้ จะใช้ตัวนี้ก่อน เติมน้ำร้อนลงไป หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร จากนั้นก็สกัดกาแฟ
วางวันนี้เลยเนาะ
แล้วก็ปั๊ม
เดี๋ยวตังวางไว้ตรง
เดี๋ยวค่อยเอามาวางไว้ก็ได้ กี่แก้ว
หนึ่งแก้วชาเขียว
โอเค อ่า หมดแล้วนะครับ ตอนนี้ สังเกตดูเราจะได้ครีมม่าที่หนามาก นี่ครับช็อตกาแฟของเรานะครับ จะสวยงามแบบนี้เลยครับ เคม่าหนา ฟู กลิ่นหอมมากครับ เดี๋ยวเราจะมา mix กับนมนะครับ นะครับ นมของเราก็พร้อมแล้วนะครับ เราจะมา mix and match ใส่ไปเลยครับ สังเกตดูสีครับสวยมากครับ กลิ่นก็หอมมากด้วยครับ อดใจไม่ไหวแล้วขอชิมก่อนนะครับ
แก ถ้าไปโรงเรียนอ่ะครูจะตีใครรู้ไหม
อืมช็อกโกแลต
ถ้าครูเห็นนะ